มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอา พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านทุกคน ลุงป้าน้าอาทุกท่านทุกคน พ่อแม่มากินข้าวกับผมเด้อ มา น้ำพริกผักต้มครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ จ้า มาครับ มาเด้อ มาครับ มันก็บ่ค่อยแซ่บปานใด กินเพื่อให้มันมีชีวิตอยู่นั่นแหละคุณผู้ชม ครับน้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณนะครับ สำหรับผู้ติดตาม พ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอานะครับ ที่คอยให้กำลังใจแล้วก็ความเมตตากับผมนะครับนะ รักผมให้น้อยๆ ขอให้รักนานๆก็พอแล้วครับ ขอบพระคุณครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ พิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ สวัสดีครับ มาครับ พ่อแม่ ข้าวด้วยกัน ก็มีเท่านี้แหละครับ ชีวิตผมนะ คนอื่นเขาอาจจะแย่กว่าผมนะ ผมก็ถือว่าผมก็พอดีแล้วนะ บางคนเขาลำบากกว่าผมเยอะคุณผู้ชม ผมก็ไม่ใช่จะสบายนะ แต่ก็เอาละ ถือว่าผมยังมีโอกาสที่ดีกว่าคนที่เขาแย่กับผมอีกนะ ส่วนคนที่ดีกว่าผมก็ขออนุโมทนา ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขและความเจริญนะครับ ผมไม่ได้ว่าอะไร ขอบคุณครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ